ไปกายอีเตี้ยผมเจ้าอย่าได้เงิน ไปคุยกับมันเลย นะ
เจ้าแม่ตะเคียนแก้วแดง
พอแล้วหาย
เพชรภัทร น้ำเงิน ไม่เอาแล้วโอ้ยปล่อยเข้าเลย ยาวเลย ไม่ทันนะครับ
เขาไปเลยนะครับสลากเลย สารมา ที่เป็นกรรมการ ควรพัก